ครับ สวัสดีครับสำหรับ Error วันละข้อนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กันข้อที่ แปด แล้วเนาะ ข้อที่ แปด เนี่ยโจทย์สั้นๆ แล้วจะมีวิธีการทำยังไง ให้น้องมาดูshort note กันนะครับสำหรับโน้ต Error เนาะที่น้องจะต้องรู้นะครับ ข้อที่ หนึ่ง การใช้ the อันแรก the ใช้ในกรณีที่เจาะจงรู้กันหนึ่งเดียวในโลก เช่น the sun the moon the sky ถัดมา the ใช้ในกรณีที่กล่าวคำนามนั้นซ้ำ เช่น there was a cat พูด cat ครั้งแรกใช่ไหม at school แล้วก็พูด cat ซ้ำเห็นไหม ต้องใช้ the ครับ is very tame ถัดมา the ใช้ในกรณีที่ the ถูกวางไว้หน้าลำดับ เช่น the first the second ถัดมา the ใช้ในกรณีที่วางไว้หน้าคำ adjective ขั้นสูงๆ เช่น the most expensive the longest the shortest ถัดมา the ใช้ในกรณีที่วางไว้หน้าเครื่องดนตรี เช่น the piano the violin ข้อที่ สอง to จะตามด้วย verb ช่องหนึ่งคร่าวๆนะครับ ให้น้องดู verb ช่องหนึ่งจากไม่มีการเติม ed หรือไม่มีการเติม s หรือว่า es วิธีที่พี่เล้งสอนเนี่ย มันแค่เอาตัวรอดเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าน้องอยากจะแม่นว่าวิธีดู verb หนึ่งดูยังไงต้องไปฝึกท่องกริยาสามช่องมานะ ข้อที่ สาม ให้ทำการหาประธานและก็กริยาครับจำไว้ว่าประธานเอกพจน์ใช้ is ถ้าเป็นปัจจุบัน ถ้าเกิดว่าเป็นอดีตก็จะใช้ was ประธานพหูพจน์ใช้ are เป็นปัจจุบัน ถ้าเกิดว่าใช้ were ก็จะเป็นอดีตนั่นเองนะครับ คราวนี้เราก็มาทำข้อที่ แปดกันเลยแล้วกันเนาะ ข้อที่ แปดคำแรกเนาะก็คือ earth earth คำนี้ครับใช้ผิด ใช้ผิดยังไงคำว่า earth คำนี้ครับมันแปลว่าโลก โลกเนี่ยก็คือสิ่งที่คนเราเนี่ยรู้จักกันอยู่แล้ว เจาะจงรู้กัน ดังนั้น earth เนี่ยใช้เพียวๆไม่ได้นะครับ มันจะต้องมี the อยู่ข้างหน้าด้วย ถึงจะถูกนะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าใช้ earth เฉยๆเนี่ยผิด อยากแก้ถูกต้องเติม the ไว้ข้างหน้า earth ด้วยนะครับถึงจะถูกเนาะ ต่อไปน้องมาดูคำว่า humans เติม s คู่กับ are อันนี้ก็ถูกต้องใช่ไหมครับ เพราะ human เติม s มันคือพหูพจน์ ดังนั้นพหูพจน์ก็ต้องใช้ are ถูกแล้วเนาะ ต่อไป at least มันคำคู่กันอยู่แล้วนะครับ มันแปลว่าอย่างน้อยนะ ก็ใช้ได้เนาะ ต่อไป to blame blame คำนี้ครับแปลว่าตำหนิ มันคือกริยาเนาะ สังเกตว่าหลัง to ต้องตามด้วย verb หนึ่ง blame เนี่ยน่าจะเป็น verb หนึ่งแล้วเนาะ เพราะว่าอะไรครับ ไม่ได้ลงท้ายด้วย s ไม่ลงท้ายด้วย es แล้วก็ไม่ได้ลงท้ายด้วย ed ก็ใช้ได้ครับ โอเคเนาะ ประมาณนี้นะครับสำหรับ error วันละข้อ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ